สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เป็นคุณนายแหวนเพชรที่เราตัดสำหรับเตรียมส่งลูกค้าวันนี้ค่ะ วันนี้ลูกค้าสั่งแหวนเพชรสีละ50กิ่งนะคะ คิดตังไป15สีค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย พื้นที่มากพื้นที่น้อยนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้มาคุยกันก่อนนะคะว่าต้องการแบบไหนปลูกยังไงนะคะ แม่ค้าจัดให้อย่างสวยเลย นี่เหมือนชุดนี้นะคะ ชุดนี้พื้นที่น้อยนะคะ60กิ่งราคา190 บาทรวมค่าส่ง เราจัดให้ครบสีค่ะไม่ต้องห่วงเลย นี่แบบนี้นะคะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะที่ Line @yung ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 0814007137 นะคะ วันนี้ยุงลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย